สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP Market คลิปนี้ผมก็จะพามาดูนะครับสำนักงานให้เช่านะซึ่งมีความสูงมากๆเลย ตั้งอยู่เด่นเลยนะครับตอนนี้ ริมถนนพระรามที่ 3 ได้วิวแม่น้ำเจ้าพระยาใกล้ๆกับสะพานวงแหวนอุตสาหกรรม ก็เป็นอาคาร คิงบริดจ์ ทาวเวอร์ นะครับ ตอนนี้โครงสร้างก็ขึ้นสูงขึ้นมากเลย สำหรับ คิงบริดจ์ ทาวเวอร์ อาคารสำนักงานให้เช่านะครับเรียกว่าเป็นอาคารสำนักงานให้เช่า ที่จะสูงที่สุดในประเทศไทย ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาบนถนนพระรามที่ 3 ใกล้กับ สะพานวงแหวนอุตสาหกรรม ก็เป็นโครงการต้นแบบ แห่งแรกของไทยนะครับพัฒนาโดยบริษัท สหแคปปิตอลทาวเวอร์จำกัด รวมผนึกกำลังความร่วมมือระหว่างองค์กรกลุ่ม ความร่วมมือด้านเศรษฐกิจหมุนเวียนในอุตสาหกรรมการก่อสร้าง ผ่านองค์ประกอบด้านการออกแบบพัฒนาโครงการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม พร้อมด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยี บริษัทสหแคปปิตอลทาวเวอร์จำกัดในเครือสหพัฒน์ ซึ่งเป็นเจ้าของโครงการ คิงบริดจ์ ทาวเวอร์ อาคารสำนักงานให้เช่าที่ความสูง 43 ชั้น ใส่ใจในคุณภาพชีวิตของผู้ใช้อาคารพร้อมนวัตกรรมที่ทันสมัย และดูกลมกลืนไปกับพื้นที่สีเขียว โครงการนี้ก็เป็นอาคารสำนักงานในรูปแบบ Smart Building เน้นความเป็นมิตรต่อผู้ใช้อาคาร พื้นที่อาคารนะครับ มีมากถึง 85,000 ตารางเมตร บนเนื้อที่กว่า 6 ไร่ งบประมาณการก่อสร้างก็ประมาณ 6,000 ล้านบาท ภายในอาคารก็จะประกอบไปด้วย พื้นที่สำนักงาน ห้องประชุม สวนแนวตั้ง ลู่วิ่ง และร้านอาหารบนดาดฟ้า ก่อสร้างโดยบริษัทนันทวันจำกัด ขณะนี้นะครับก็ดำเนินการก่อสร้างอยู่ โครงสร้างอาคารก็สูงขึ้นมากแล้ว และคาดว่าจะแล้วเสร็จได้ตามแผนนะครับในปี 2567 ก็นำมาฝากกันนะครับ ตอนนี้ เร่งก่อสร้างนะครับ ตัวอาคารก็สูงขึ้นมากเลย คิงบริดจ์ ทาวเวอร์ นะครับ ก็จะเป็นอาคารสำนักงานให้เช่าที่สูงที่สุดในประเทศไทย ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ถนนพระรามที่ 3 ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกับ VP Market ได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ